สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโบค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ
ค่ะนะคะ
๋
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ AEY Auto Import สาขาโคราชนะคะ
ค่ะ
มาทำพิธีส่งมอบรถนะคะกับเจ้า Macan นะคะ ออปชั่นแน่นๆนะคะ ให้กับคุณโบและครอบครัวนั่นเองนะคะ
ยินดีมากค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากวันนี้จะมาส่งมอบกันแล้ว เรามาแจ้งข่าวให้พี่น้องชาวโคราชและพี่น้องชาวภาคอีสานหรือจังหวัดใกล้เคียงได้ทราบกันด้วยนะคะว่า AEY Auto Import ของเราจะยกกองทัพรถนำเข้าหรู มาโชว์กันที่ เอ อี วาย สาขาโคราชณที่แห่งนี้
สุดยอดจริงๆค่ะ
ค่ะสามวัน สาม สี่ ห้า ธันวาคมและวันที่สี่จะเป็นวันที่เราจัด meeting party สำหรับลูกค้าของเราทั้งหมด
มานะคะทุกคนค่ะ
ค่ะนะคะ
ประทับใจมากนะคะที่เอ่อพี่เอ๋บริการแล้วก็ที่พี่โอแล้วก็น้องอุนะคะบริการดีมากเลยค่ะอาจะมีโปรโมชั่นนะคะในเดือนธันวาใช่ไหมคะวันที่
เอ่อจริงๆโปรโมชั่นเนี่ยตอนนี้กับในงานเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมอาจจะมี gift set อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวสำหรับลูกค้าที่ออกไปแล้วก็มารับกันวันงาน
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ประทับใจมากค่ะที่ได้มาเจอพี่เอ๋นะคะ
ค่ะ
พี่เอ๋ใจดีมากแล้วก็เอ่อบริการในการขายเนี่ยค่ะก็คือว่า number one เลยค่ะ
อ่า
ทั้งพี่โอทั้งน้องอุนะคะแล้วก็รถมีแต่สวยๆนะคะแล้วก็เอ่อของแถมเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เพิ่งมาเปิดที่โคราชใช่ไหมคะพี่เอ๋
ค่ะก็ครบปีแล้วค่ะ
อ๋อหนึ่งปีแล้วนะคะ
ค่ะ
อยากเชิญชวนชาวโคราชนะคะ ใครที่สนใจรถหรูนะคะ ก็มาได้นะคะที่โชว์รูมของพี่เอนะคะ AEY Auto
ค่ะ
Import นะคะ
ค่ะ
โอ้โห ประทับใจมากๆ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้มาออกรถที่โชว์รูมของพี่เอนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ พวกจะเป็นตระกูลรถของเอ่อพวกรถยุโรปนะคะ จะเป็น Alphard เป็น Porsche นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ก็มาใช้บริการกันได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ number one ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
รถแน่นไหมคะรถแน่นไหมคะ
รถแน่นมากค่ะ แล้วก็ขับนิ่มมากนะคะ
ค่ะ
สบายมากค่ะ ชิลๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเอกก็จะหลังจากที่ส่งมอบทำพิธีส่งมอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมกันนะคะว่าที่ AEY Auto Import สาขาโคราชนะวันนี้เรามีรถอะไรจอดโชว์กันบ้างนะคะก็คือบอกก่อนนะคะว่าจองวันนี้กับจองช่วงงานมอเตอร์โชว์แคมเปญเดียวกันนะคะต้องพูดเลยนะคะแคมเปญเดียวกันเพียงแต่ว่าท่านใดที่แบบออกรถไปแล้วนะคะในช่วงของตั้งแต่เดือนนี้นะคะหรือจองในช่วงเดือนนี้ถ้าช่วงวันงานเรามีพวก gift set อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวยังไงเราส่งให้อยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่เดือนนี้นะคะได้ได้สิทธิ์เท่ากันนะคะทุกคนนะคะก็รีบๆจองค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยถ้าพี่น้องชาวโคราชนะคะแวะเข้ามาจองเนี่ยหนึ่งเลยนะคะไม่ต้องไปจองช่วงที่เป็นเทศกาลเดี๋ยวย้ำเลยถ้าจองช่วงเทศกาลถึงเวลานั้นคนแห่มาจองกันเยอะรถมันขาดตลาดหนักอยู่ท่านอาจจะต้องรอรถปีใหม่อาจไม่ได้ใช้รถวันนี้มีโอกาสท่านเข้ามานะคะเลือกจับจองนะคะต้องพูดเลยนะคะว่ามั่นใจได้แน่นอนว่ามีรถเที่ยวปีใหม่แน่นอนและท่านสามารถเลือกได้ด้วยนะคะตอนนี้รถเหลือน้อยมากไม่เยอะแล้ว Macan เอ่อเรายังมีอยู่อีกแค่สองคันเท่านั้นนะคะก็หมดสองคันนี้ก็ไม่มีรถแล้วเหมือนกันนะคะเหลือเป็น Macan ทีสีดำเบาะแดงนะคะที่กำลังลงเรือน่าจะถึงสักประมาณต้นเดือนหน้าและก็มีสีส้มเบาะนำรถถึงท่าเรือแล้วแล้วออปชั่นนี่พูดเลยว่า แน่นมากนะคะสำหรับที่เอ่อเอ่อทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถที่ เอ อี วาย คะคุณโบ
อ่าสำหรับตัวคุณโบนะคะก็คือว่าดูจากสื่อนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยที่เขาเคยมาใช้บริการที่ AEY ก็คือเขาแนะนำมานะคะค่ะบอกว่าถ้าเป็นเอ่ออยากได้รถตระกูลยุโรปเนี่ยต้องคุณเอ๋ค่ะ
อ๋อ
number one
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่ามีทุกแบบทุกสไตล์แล้วก็บริการประทับใจเวลาหลังการขายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้อง AEY Auto Import เท่านั้นค่ะ
ค่ะมีศูนย์บริการด้วยนะคะทุกท่านนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ
ใครที่ทำอาชีพขายทำอาชีพการบริการนะคะอย่าบอกก่อนนะคะว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะได้เร็วนะคะก็ต้องมีอยู่สองอย่างนะคะก็คือลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำและบอกต่อนะคะนี่คือสิ่งการประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุดที่แทบไม่ต้องลงทุนเพียงแต่คุณ บริการลูกค้าให้ดีเหมือนญาติของคุณนั่นเองค่ะนะคะค่ะยังไงก็ขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะให้โอพาชมนะคะกับ
ค่ะกราบขอบพระคุณพี่เอมากนะคะ ค่ะ
รถออปชั่นนะคะแล้วก็ท่านใดสนใจนะคะก็มีเหลืออีกเพียงแค่สองคันนะคะสำหรับ
ค่ะ
Macan
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเล่า detail เรื่องวันงานให้ฟังกัน <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะน้องโบน้องนีน่าน้องนีน่ามานี่ดิ
มีนาค่ะไม่ใช่มี
อ๋อน้องมีนานะคะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเห็นไหมพี่เปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยละ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะคุณโบและน้องมีนาเข้าสู่ครอบครัวเอ
ขอบพระคุณมากค่ะ
อี วาย Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองปังปังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
สาธุสาธุค่ะ สาธุค่ะพี่เอเช่นกันนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะเมื่อวานก็มีส่ง Alphard ไปแต่พอดีเมื่อวานพี่เอติดธุระเลยไม่ได้มา
อ๋อค่ะ
อ่าฮะก็ก็อยากจะมาหาลูกค้าทุกท่านนะคะเพียงแต่ว่าบางทีติดงานติดอะไรเงี้ยก็มาไม่ได้นะคะอ่าน้องนีนาน้องมีนา
น้องมินาค่ะ
น้องมีนาบอกว่าน้องมีนาเป็นแฟนคลับพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปดูครั้ง
ฮะดูดูจาก TikTok
ค่ะดูจาก TikTok
แล้ว น้องมีนาทำท่าคุณเอ๋ได้ด้วย
อ่ะหนูทำสิลูกทำเลย
ไหนปกติดูดูคุณเอ๋ทำยังไงอะไหนไหนมามามา
อ่ะทำท่าป้าเอ๋ก่อนอ่ะ ทำทำท่าป้าเอ๋ดูก่อนคุณเอ๋
มาอะอะไหนพอเจอคุณเอ๋แล้วคุณเอ๋จะทำยังไงคะ
ทำยังไง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ใช่เหรอเอาใหม่สิเอาใหม่สิเดี๋ยวอ่ะ
ทำดีๆลูกทำดีๆ
อ่ะทำยังไงนะคะน้องมีนา
สวัสดีค่ะ
เสียงทำไงคะสวัสดีค่ะ
ทำเสียงยังไงเสียงที่เป็นเสียงพี่เอ๋เป็นยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อ่ง
อ่าใช
AEY Auto Import ค่ะอันนี้
ค่ะ
อ่าคุณเอ๋ค่ะคุณเอ๋ <laughs> น่ารักน่ารัก <laughs> ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวให้ชมรถนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องพูดก่อนนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเราไปแล้วหรือว่าซื้อหรือจับจองรถกับเรานะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะโทรเข้าไปนัดนะคะเพื่อลงทะเบียนเพราะว่าวันที่สี่คือเราจัดงานที่โคราชเนี่ยคือสาม สี่ ห้าธันวาคมนะคะที่กรุงเทพก็มีนะคะที่กรุงเทพเราจะจัดวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะแล้วบอกก่อนเลยว่างานนี้ กองทัพรถนำเข้ามหึมานำทีมมาโดยรัมโบกินีมากันที่นี่นะคะทั้งหมดนะคะสิบสองลำนะคะต้องบอกเลยว่าหาชมที่อื่นไม่ได้นะหาชมไม่มีแน่นอน
สุดยอดแล้วค่ะที่นี่
นะคะก็จะมีทั้งรัมโบเบนซ์ G สี่ร้อย นะคะอ่าก็อุ้ยรถหลากหลายพูดก่อนเลยว่ารถหลากหลายเลยที่จะเอาเข้ามาที่นี่นะคะท่านใดที่สนใจจะชมรถนะคะลูกค้าที่ยังไม่ได้จับจอง สาม สี่ ห้า นะคะส่วนลูกค้าของเรานะคะที่จะมาปาร์ตี้กันคือวันที่สี่ช่วงเวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึง
หนึ่งทุ่มใช่ค่ะ
หนึ่งทุ่มนะคะเราจะมีจัดงานนะคะพาลูกค้าของเรามา enjoy มารู้จักกันให้ลูกค้าได้มาต่อยอดธุรกิจกันด้วยให้รู้จักกันเลย
สุดยอดเลยค่ะพี่
นั่นคือครอบครัวของเรา
ค่ะ
และเดี๋ยวพี่เอกจะร้องเพลงให้ฟังด้วยวันงาน
ได้ค่ะยินดีค่ะพี่เอ๋
นะคะเดี๋ยวพี่จะเต้นให้ชมด้วย
ได้ค่ะหนูก็จะเต้นกับพี่เอ๋นะคะ
โอเค โอเคอย่าลืมนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจัดหนักดิ้ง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 อ่านะคะค่ะลูกค้า
จัดไปค่ะ
เอ อี วาย ครอบครัวของเราอย่าลืมนะคะลงทะเบียนกันมาด้วยนะคะเพราะว่าช่วงเวลาวันที่สี่ที่เป็นงานของเราเนี่ยเราจะมีการทานอาหารกันด้วยอะไรด้วยนะคะก็
ใช่ค่ะ
คือลูกค้าที่เข้างานต้องขออนุญาตช่วงนี้โควิดมันเริ่มมาแล้วก็เราจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค นะคะรักษาระยะห่างนะคะแต่ว่าสนุกสนานกันแบบว่ามั่นใจดีกว่าเนาะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะคุณโอพาชมก่อนเลย
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวชมพร้อมๆกันนะคะคุณโบ
ค่ะค่ะยินดีค่ะพี่โอ
ใครยังไม่จองนะคะอยากเที่ยวงานกับเรานะคะมาเข้างานนะคะมาเข้าครอบครัว
ค่ะ
เอ อี วาย รีบเข้ามาจับจองกันค่ะแล้วลงทะเบียนวันที่สี่จะได้มาปาร์ตี้ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มารู้จักกันด้วยเนาะลูกค้าก็จะได้มารู้จักกันและลูกค้าก็จะสามารถที่จะ
ใช่
enjoy ต่อยอดธุรกิจซึ่งกันและกันได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ใครสน
เอาละค่ะ
ใครสนใจรถนะคะอ่าสำหรับคนที่อยากได้รถยุโรปนะคะ AEY Auto Import นะคะ พี่เอนะคะ บริการประทับใจที่สุดเลยค่ะ ที่โคราชนะคะ เพิ่งเปิดได้หนึ่งปีนะคะ แต่ว่าชื่อเสียงสุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่สำนักงานใหญ่กรุงเทพเปิดหลายปีแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำเพื่อนๆนะคะที่อยู่โคราชนะคะ
ที่นี่บริการก็ดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้เจ๊โบวี่ก็มาออกที่นี่นะคะกับ
ค่ะ
พี่เอนะคะมาเลยนะคะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะอ่ามาขอเบอร์หรือว่าติดต่อทางพี่โบวี่มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะขอของแถมกับพี่เอให้นะคะ
ค่ะ
มาเลยค่ะราคาเป็นกันเองมากค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะการันตีค่ะกดไล ค์ <laughs> อ่ะ
คุณโบวี่ เจ๊โบวี่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อ่ะคุณโอพาชมหน่อย
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราพบกับเจ้ากบน้อยนะคะ Porsche New Macan นะคะ สีขาว Carrera White ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า พี ดี แอล เอส Plus นะคะ
ร้อน
เป็นไฟหน้าตัวท็อป ไฟหน้าอัจฉริยะ แล้วก็เป็น Sport Design Package นะคะ รอบคันเลย
ออปชั่นดีมาก
ออปชั่นแน่นมากค่ะ แล้วก็จะมีเป็นถุงลมด้วยนะคะคันนี้ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลาย อาร์ เอส Spider ค่ะ สวยๆเลย สีนี้สีพิเศษมากๆเลยนะคะ คุณโบขับแล้วเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหนิ่มมากค่ะประทับใจมากเลยค่ะพี่โอ
ค่ะ มาพร้อมกับภายในสีแดงนะคะ เบาะปรับ สิบสี่ เว พวงมาลัยฟังติมันชั่นนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงโบ๊ทเดี๋ยวชมด้านท้ายเลยค่ะ
มีมีของฝากด้วยนะคะไปให้ที่ร้าน
อะไรนะคะอ๋อ <laughs>
พาชมรอบๆคันเลยค่ะ ปลายท่อนะคะก็จะเป็นพวก sport exhaust ด้วยนะคะเบาะด้านท้ายนะคะ สามารถปรับพับได้นะคะ แยกเบาะนั่ง ถ้าเกิดลูกค้ามีสัมภาระที่จะวางไม่ได้นั่งด้านท้าย ก็สามารถปรับเบาะได้ วางของได้เยอะค่ะ ถือว่าอเนกประสงค์มากเลยค่ะเชิญค่ะ คุณโบเดี๋ยวเจอกันด้านหน้าค่ะ ชมด้านในอีกนิดนึงคันนี้มาพร้อมกับออปชั่นสามกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ
เอาละค่ะ <coughs> เรามีสโลแกนด้วยนะคะคุณโบ
เชิญค่ะ
ค่ะ มาอ่านสโลแกน เอ อี วาย ให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
สโลแกนนะคะของ เอ อี วาย ก็คือเต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป อ่าเราขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ มาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ ถ้ายังไงแล้วก็พี่เอกก็ต้องขอขอบคุณจริง ๆ นะคะ ที่วันนี้มาทำให้
เช่นกันค่ะ
AEY Auto Import ของเราเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เอคราวหน้าก็จะมาซื้อเพิ่มอีกสักสองคันค่ะ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้เด็กเขาเอารถลงนะคะ ในช่วงระหว่างที่เอารถลง เอจะพาทุกท่านชมกับรถบนโชว์รูมที่ AEY Auto Import สาขาโคราชกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โชว์รูมของเราจะมีที่โคราช แล้วก็ที่กรุงเทพนะคะ ที่กรุงเทพก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 และที่โคราชนี่เบอร์อะไรคะคุณโอ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด สาม หก แปด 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 ค่ะ
add ไลน์ค่ะ แอท เอ อี วาย Auto ค่ะ
เอ วาย Auto Import
ขอบคุณมากค่ะคุณโบ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบพระคุณค่ะน้
ค่ะพี่เอขอบคุณค่
ะ
องมินา
เอารถลงให้ลูกค้าเลยค่ะ
ะ
ในขณะที่เอารถลงเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถบนโชว์รูมกันนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
คันนี้ก็จะเป็น Cayenne นะคะ มีรถให้ชมกันเลยนะคะ ทุกท่านเป็น Cayenne coupe ค่ะ และคันนี้นะคะก็จะเป็น Mustang สองจุดสาม Eco Boost นะคะ สีส้มใหม่นั่นเองค่ะ มีรถพร้อมส่งมอบทันที และเจ้า Corvette นะคะ Stingray ซี แปด นะคะ ปีศาจปลากระเบนนั่นเองค่ะ ตามต่อด้วย Mustang นะคะ Mark E รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีและAlphardนะคะ ชมได้เลยค่ะนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีนั่นเองค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูMacanลงกันไปแล้วนะ เวลาขับนี่มันหรูหราจริงๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ทุกท่านวันนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>